พราว กินอะไรจ้า
กินปลาสดๆ
โอ้อิชิ โอ้ยปลาดิบๆเลยจ้า
ซาซิมิ
สดๆจากทะเล
ปลาหมึกสดว่ามีติ
มันบ่ขึ้นมันบ่ขึ้น หมึกสดอร่อยนะ
เกือบได้ปลาหมึกสดอ่ะมันเหี่ย
เงียบก่อน
เหี่ยเบ็ด
พี่น้องเครื่องบิน
โอ้เครื่องบิน
เครื่องบินบินผ่านเลยจ้า Sorry
ไก่ย่างน้ำมันขึ้น
เอาโลด
เอาค่ะ เอากิโล
เอาจากโล
เอากระเป๋าขึ้นโลขึ้นโล2 โล
ฮะ
เอาไป4 โลป่ะกระเป๋าเราที่ว่าไปชุดไทยอ่ะ
2 โลขนาดตัวใหญ่ได้มาขึ้นใน10 ตัว
ต่างบ่กินกินเบิร์
3 โลกินซื้อ4 โล
จะเอ๊ะปุ๊จู ปุ๊จู
เอามาเลย
มาเดี๋ยว
มานั่ง
เบียร์กิน
นั่งเรือบ่ได้
ไม่มือขึ้นเลย
ไปหน่อยนึงนี่
ให้กินสิดู มาชูมาใกล้ชูมาใกล้ นี่
แม่ลูกมั้ย
ไม่ได้ละ อยู่ละ
บ่หายใจแม่ได้เนาะ เราหายใจแม่ แม่ผู้น้อยยาเราลูกบ่อยู่
แซ่บอยู่
อร่อยนะ
จีแม่ช่วยนี่
กิน
ไปป้าเจ๋วได้ชิมเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
อร่อยค่ะนี่เธอแรกที่กินปลา
กี่คำหนึ่งเนี่ยคนเบอร์ไหนกี่คำหนึ่งเนี่ย
เพิ่นบ่กล้ากินมั้งหันไหม
กี่คำหนึ่ง FC เบอร์ไหนป้าเจ๋วน่ะ
ตอนแรกเพิ่นบ่กล้ากิน
ครั้งแรกในชีวิตของที่พร้อมอยู่เลย ปลูกได้ระบายผม
เธอแรกในชีวิต
สวยจังเลย
ได้รูปเลย
หนึ่งอ่ะท่านน่ะหนึ่งจังแก้มหนึ่งจังแก้มไหนจ้ะหนึ่งจังแก้ม ยา
นุ่มกรุบ
เนื้อกรอบๆนะ
ไหนจ้ะ
บ่ข่าวเลย
ข้าวอยู่ข้าวเดี๋ยวเบิด
สวยสวยสวย
น้ำตาเป็นไงบ้างลูก ในบอกไม่กินเอาดิบไง
ก็มันไม่ขาว
อาเอไม่ให้แม่อุ้มนะคะเพราะว่าแม่กลัวเล็ก กลัวคุณแม่เอาลูกไม่อยู่นะคะ เยอะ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  แหมเต็มที่เลยนะแหละ
ยามค่ำคืนพี่น้อง ยามค่ำคืนจ้า
น้องนาริตาเคยมาแล้วค่ะ ป้าแจ๋วก็มาแล้วค่ะ คุณยายเทพก็มาแล้วค่ะ คุณยายเทพ ป๊าป๊า Thank you
เธอเคยมาแล้วนี่
ไม่เคยมาแบบนี้
อ๋อเหรอ
ไม่เคยมาครั้งแรก ขอบคุณนะที่รัก นี่อย่าง โอ้โห
Sexy girl
เกิร์ลไม่ใช่เหรอ
Sexy girl
ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า
เอ้าให้เบิ้งเขาดูหรืองามเด้
โอ้ยสว
แพ้ถ่ายรูป ไหนดูสิ
ยจังเลยอ่ะ
ไหนถ่ายให้พ่อให้บอสกับพี่แพรหน่อยดิน้ำตาลมาถือกล้องลูก
ทำไมเธอไม่ถอดเสื้อ
ถือให้หน่อย
ฉันขอถามสิ
จะถอดอยู่ จักรยานซึนามิเนาะ อู้ฮัดฮอตอีปีเมื่อกี้ไปคืออันนั้นแม่ไปคืนเอียงก่อน
เธอต้องใส่สูทเด้ ทายอยู่ทั้งหมองเดียวกันกับฉันน่ะ
โอ้ยเธอบอกมันเก็บบ่ได้ มันเก็บภายในบ่ได้เมีย
ไม่ นี่แม่ใส่ตัวนี้แม่นี่ มันมีเหตุใส่อยู่
อ๋อมันเก็บอันนี้บ่ได้เป็นบ้าเก็บส่งให้ผู้หญิงเนาะ
เออมันได้อยู่
มา ไม่ได้บ่ได้
น้ำตาลีก่อนนิดนึง
เก็บอะไรก็ออกมาเลยแหละ
ตาอยู่ข้างๆพี่นุสิ
เห็นคุณอานะ
ลูกแม่จ้า
อ่ะมา เห็นคุณอานิดนึง สองสาม สองหนึ่ง สามสองหนึ่ง เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งค่ะ สามสอง ได้อยู่สามสอง
หืมเห็นเรือด้วยสวยมาก
เดี๋ยวนะ หนึ่ง หนึ่งเดี๋ยวนะ หลุดโฟกัสค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง หนึ่งสอง
ให้มันเห็นเรือเลยพี่นุชซี่
สามสอง
ให้มันเห็นเรือได้ไหม
เห็นเรือด้วยเอาขยับไปนิดนึง เดี๋ยวนะคะ แป๊บนึง หนึ่งสอง เหมือนห่างเหินกันเกินไปไหม
แล้วก็หันหน้า หันหน้ากล้องแม่
อ่ะคุณอาแป๊บนึงนะคะ สาม สอง หนึ่ง สวย เอาคือพงามคือตอนมาหันเลย
เอา แม่ ถ่ายก่อน เบิ้ง
นะ นะ
ก็มีอีกทีหรอ
หนึ่ง เดี๋ยวเด้อมันบ่ได้มั้ง เออได้สามสอง หนึ่ สอง ว่าจะงอขา
เร็วเรือมาพี่ดูสิ
หนึ่งสอง
สวัสดีจ้า อยู่เกาะสมพี่น้องปองปาย ข่อยขามฟังมาจากสมุยข่อยมาอยู่เกาะสมพี่น้องข่อยพาจะมาชมบรรยากาศสวยๆยามแรงหาโมงเคืองพี่น้องหาโมงเคืองหาโมงเอ๋ยเด้อพี่น้องเด้อ สวยดีนะตรงนี้นะ แพ้วผ้ากำลังถ่ายรูปถ่ายอหย่างอยู่พุ่นนะ พี่เอาปะคะนะ เอามาเลยฮะ นี่เรียกกับไพ่เท่านี้แหละนี่ จอๆนี่ ไม่ต้องเอาอะไร บรรยากาศดี อ๋อ เอามาก็ได้ <laughs> ขอบคุณครับ บรรยากาศที่ดีเลยพี่น้อง พาชม บรรยากาศดีมาก ฝั่งนู้นเป็นสมุย ฝั่งนู้นเป็นสมุย แล้วก็หลังเกาะนี่เป็นเกาะพะงันพี่น้อง หลังเกาะนี่เป็นเกาะพะงัน เพื่อกำลังไปเอาอัน เรืออันนั้นมาพาย เมื่อกี้ข่อยไปนั่งอันเป็นแพร่นะพี่น้องเอ้ยหวาดเสียวแห้ง แต่ว่าน้ำใสมากนะมีปะการังด้วยแต่ว่าปะการังตายแล้วจ้า เออ น้ำใสมากพี่น้อง น้ำใสแห้ง สวยงาม พูดนะ อันนั้นเกาะสมุย ที่เห็นอยู่คือเกาะสมุยนะ เกาะสมุย เกาะสมุยสวยทุกลาย <laughs> สวยทุกลาย โดนปล่อยเกาะค่ะ โดนลอยแพปล่อยเกาะ ความหักสองเฮาไปดูต้นมะพร้าวปะพี่น้อง ในเกี่ยวมะพร้าวนะมะพร้าวเศร้าเกาะนะ ไม่ได้แซ่บแท้ อยากกินบักพร้าวชาวเกาะเด้ อุ้ยบักพร้าวมีอีดีพี่น้อง บักพร้าวมีอีหลี บักพร้าวเศร้าเกาะ โอ้ยบักพร้าวหามึงเอ้ยมันบักพร้าว กูเลยมาสุดฤทธิ์ หมวกกันน็อก โอ้ย ก็ได้คืออยากเกี่ยวพร้าวพี่น้อง ยามมาหอด บักพร้าวหน่วยใหญ่เนาะโอ้ยบักพร้าวแม่เป็นแต่แซ่บเลยล่ะ ได้แล้ว บักพร้าวยังไม่แต่ไหนเลย มะพร้าวทั้งต้นพี่น้อง อันมะพร้าวปลอมนะ